อยู่กันคนละกองก็เป็นพี่น้องกัน มีความรู้สู้งานไม่หวั่นไหว มีวินัยใจเย็นเป็นมิตรคนทั่วไป อยู่แห่งใดสุขสนุกทุกเวลา ลูกเสือลูกเสือไว้สักสิลูกผู้ชาย ลูกเสือลูกเสือไว้ลายสิลูกเสือไทย รักเกียรติหลักวินัยแข็งแรงและอดทน เราจะบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น แม้ลำบากตรากตรำข้าสัญญาว่าจะทำ ทำทำทำข้าจะทำให้สำเร็จ เสียชีพอย่าเสียสัตย์ รักชาติให้มันไว้ ดังนามอันเกรียงไกรพระมงกุฎทรงประทาน เกียรติคุณลูกเสือไทยแผ่ไปทั่วสากล ลูกเสือไทยทุกคนต้องรักษา มุ่งทำดียืนยันตามคำมั่นสัญญา ด้วยศรัทธาสามัคคีมีวินัย มาเถิดมาเรามาช้าอยู่ใหญ่ ลูกเสือไทยมาเร็วไวก้าวเดินไปที่ไม้ข้างหน้า มาเถิดมาเรามาช้าอยู่ใหญ่ ลูกเสือไทยมาเร็วไวก้าวเดินไปที่ไม้ข้างหน้า อยู่กันคนละกองก็เป็นพี่น้องกัน มีความรู้สู้งานไม่หวั่นไหว มีวินัยใจเย็นเป็นมิตรคนทั่วไป อยู่แห่งใดสุขสนุกทุกเวลา ในหมู่ลูกเสือเมื่อเรามาร่วมอยู่ ต่างคนต่างรู้กันดีในหน้าที่ทุกอย่าง ต้องช่วยกันทำ ทำไม่เว้นว่างงานทุกอย่าง งานทุกอย่างจะเสร็จด้วยง่ายได้ ในหมู่ลูกเสือ เมื่อเรามาร่วมอยู่ ต่างคนต่างรู้กันดีในหน้าที่ทุกอย่าง ต้องช่วยกันทำ ทำไม่เว้นว่างานทุกอย่าง งานทุกอย่างจะเสร็จด้วยง่ายได้
กูลผู้อื่นเรื่อยไปนะเธออย่าลืมอย่าลืมนะเธออย่าลืมอย่าลืมกฎข้อสี่นี้ ลูกเสือเป็นมิตรกับคนทั่วไป กฎข้อห้าท่านว่าเอาไว้มารยาทนั้นใสหัดให้งามงามกฎข้อหกนรกไม่ตามพอน้ำใจงามกรุณาสัตว์มันนะ เธออย่าลืมอย่าลืมนะ เธออย่าลืมอย่าลืมกฎข้อเจ็ดนะจงเชื่อจงฟังในคำสั่งโดยดุษฎีกฎข้อแปดยิ้มยิ้มไว้สิ ลูกเสือไม่มีความยากลำบากกฎข้อ9อ้อมเอาไว้ยามยากจะไม่ลำบากเงินทองมากมีกฎข้อ10นะประพฤติความดีกายวจีมโนพร้อมนำนะเธออย่าลืมอย่าลืมนะ เธออย่าลืมอย่าลืมกฎข้อ1นะจำให้ดีลูกเสือต้องมีกฎเชื่อถือได้ กฎข้อ2นั้นลองลงไปของพักดีในผู้มีพระคุณกฎข้อ3น้ำบำเพ็ญบุญช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น ไปนะเธออย่าลืมอย่าลืมนะเธออย่าลืมอย่าลืมกฎข้อ4นี้พิษ ลูกเสือเป็นมิตรกับคนทั่วไปกฎข้อ5ท่านว่าเอาไว้มารยาทนั้นใจหัดให้งามงามกฎข้อ6นรกไม่ตามเพราะน้ำใจงามกรุณาสัตว์มันนะเธออย่าลืมอย่าลืมนะ เธออย่าลืมอย่าลืมกฎข้อ7นะจงเชื่อจงฟังในคำสั่งโดยดุษฎี กฎข้อ8นะยิ้มยิ้มไว้สิลูกเสือไม่มีความยากลำบากกฎข้อ9อ้อมมาไว้ยามยากจะไม่ลำบากเงินทองมากมีกฎข้อ10นะประพฤติความดีทางกายวจีมโนพร้อมนำ นะเธออย่าลืมอย่าลืมนะ เธออย่าลืมอย่าลืม ตื่นกันหรือยังคะ ซ้ายหันขวาหันส้นเท้าชิดกันปลายเท้าแยกออกไป
ช้าๆเนิบๆเนิบๆเจอะ ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ
ซ้ายหัน
ฮึบ
ขวา
ร้องไม่ได้ให้ปรบมือลูก
หันส้นเท้าชิดกันปลายเท้าแยกออกไป
ให้เกียรติผู้ร้องด้วยครับ
จะหันกันครั้งใด
ฮึบเชิบ
จะหันกันครั้งใดจำไว้ซ้ายของเรา
ฮึบ
หันขวาหันส้นเท้าชิดกันปลายเท้าแยกออกไป ซ้ายหันขวาหันส้นเท้าชิดกันปลายเท้าแยกออกไปจะหันกันครั้งใด จะหันกันครั้งใดลูกเสือจำไว้ซ้ายขวาของเราซ้ายหันมีสองจังหวะปะเท่งปะเอาปะเท่งปะ1 2 1 2ขวาหันมีสองจังหวะนะปะเท่งปะปะเท่งปะ1 2 1 2แค่นี้เอง เดี๋ยวให้ครูออฟทำท่า นะเนื้อเพลงตอนแรกเนี่ยปรบมือก่อนแต่พอบอกว่า
ได้ สายหัน
ซ้ายหันมีสองจังหวะ
ครับ
ปะเท่งปะปะเท่งปะ1 2 1 2นะเป็นจังหวะของการซ้ายหันขวาหันด้วยได้จำได้ว่าซ้ายหันมีกี่จังหวะคะ2จังหวะ ขวาหันมีกี่จังหวะ2จังหวะก็ที่ร้องเพลงไปนี่ไงเดี๋ยวจะมีกลับหลังหันอีกนะ 2 จังหวะแต่วันนี้เอาแค่ซ้ายหันกับขวาหันก่อนเพราะบางคนยังจำไม่ได้ว่าเอ๊ะซ้ายหันไปทางไหนขวาหันไปทางไหนถ้าบอกว่าขวาหันนักเรียนรู้จักข้างขวาไหมลูกมือขวาที่เราถนัดเขียนหนังสือ เอาทางนั้นนะให้ไปแต่ถ้าบอกว่าซ้ายหัน ก็ข้างซ้ายก็ หันมันไปนะคะ ฟังประโยคฟังเนื้อเพลงจะซ้ายหรือขวาต้องฟังให้ดีนะคะแล้วก็ทำให้ถูกต้อง เดี๋ยวให้ครูออฟใส่จังหวะทำนองก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวให้พวกเราได้ทำตามในรอบที่2นะ ซ้ายหันขวาหันเท้าชิดกันปลายเท้าแยกออกไป
ปรบมือปรบมือ
ซ้ายหันขวาหันส้นเท้าชิดกันปลายเท้าแยกออกไป จะหันกันครั้งใด จะหันกันครั้งใด
ชับ
แล้วจำไว้ซ้ายขวาของเราซ้ายหันหนึ่งสองจังหวะปะเท่งปะปะเท่งปะ1 2 1 2ขวาหันมีสองจังหวะปะเท่งปะปะเท่งปะ1 2 1 2ได้ไหมลูกได้ไหม ทั้งหมด stand up please ทำไม่ถูกนะวิทยากรช่วยดูนะใครหันไม่ถูกนะเดี๋ยวให้มาหันข้างหน้านี่เลย
ซ้ายเรากับซ้ายครูคนละทางกันนะเพราะเรายืนหันหน้าคนละทางกัน
จ้ะ สองรอบนะสองรอบนะขยับรีแลกร่างกายกันหน่อยนะจะได้กระทุ่มกระชวยกระปรี้กระเป๋าวันนี้เป็นวันที่4แล้วนะคะวันที่4แล้วที่เราร่วมอบรมเดี๋ยวก็
เมื่อกี้เห็นข้อเสนอนะเขาบอกอยากให้มีต่ออีก2 วัน
เหรอเอาพบกับครูเอี่ยวคนเดียวก็แล้วกันเนาะ
ครับ ได้
จ้า3 4ซ้ายหันขวาหันส้นเท้าชิดกันปลายเท้าแยกออกไป ซ้ายหันขวาหันส้นเท้าชิดกันปลายเท้าแยกออกไปจะหันกันครั้งใด จะหันกันครั้งใดเสือจำไว้ซ้ายขวาของเราซ้ายหันมีสองจังหวะเอาปะเทงปะปะเทงปะ1 2 1 2ขวาหันมีสองจังหวะเอาปะเทงปะเอาปะเทงปะ1 2 1 2ทำไมบางคนไม่ขวาหันไม่ซ้ายหันเลยลูก
ขวาแล้วลูกขวาแล้ว ขวาแล้วลูกมัวแต่มันอยู่
ต้องอยู่กับที่สินะคะบางคนยังอยู่กับที่เลย ซ้ายหันขวาหันส้นเท้าชิดกันปลายเท้าแยกออกไป ซ้ายหันขวาหันปลายเท้าชิดกันปลายเท้าแยกออกไป จะหันกันครั้งใด จะหันกันครั้งใดใช้ความ ของเราซ้ายหันนะมีสองจังหวะ
ซ้ายแล้ว
ปะเทงปะปะเทงปะ ซ้ายหันนะมีสองจังหวะปะเทงปะปะเทงปะ1 2 1 2ขวาหันนะมีสองจังหวะ
กลับมากลับมา
ปะเทงปะปะเทงปะ1 2 1 2พอได้แล้วเอาไปฝึกเนาะซ้ายหันขวาหันเนาะแล้วเดี๋ยวมีเพลงเกี่ยวกับกลับหลังหันหรือว่าเข้าที่เอกนะคะ
เอาต่อเลยไหม
ฮะ
ต่อเลยไหม
บอกก่อนนะ ก็
เชิญครับ คุณ นี่ เสียงก็ดีมากเลยครับแต่
เอายืนทั้งหมดลุก
นี่ออกกำลังกายหน่อยเร็ว
ร้องพร้อมกัน3 4กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูมือต้องหมุนไปรอบตัว บะบะโอบะบะโอบะบะโอบะเอ้าบะบะโอบะบะโอบะบะโอบะ กำมือขึ้นและหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไป เดี๋ยวอยู่ก่อน หยุดหยุดหยุด เดี๋ยวก่อน พี่นพไปนั่งตีกลางสนามเลย
นี่ เขามีปัญหาอะไรกับคุณครูหรือเปล่า ครูเอี่ยวขนาดร้องค่อมทั้งวันยังกองไม่มีปัญหาพอเราออกมากองค่อมให้อย่างนั้นนะ
เอาไหม ขอไวกว่านี้นิดนึง อ่ะ3 4กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบอกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือ ไอ้เอี่ยว หาครูเอี่ยวกำลังจะตายต้องบอกมือพัน เชิญครับ
ไอ้นี่ พอไม่ให้ร้องมันก็ไปก่อกวนคนอื่นเขา
อ่ะ โอเคนะ ลองคิดท่าบะบะโอบะ
ห้ามเหมือนกัน
ห้ามเหมือนกัน
บะ
อ่ะ
มันในตรงนี้เลยบะบะโอบะเนี่ย
บะโอบะบะโอบะของครูท่านี้ เธอคิดท่าเอง
เด๋ยวไอคนนี้ที่แรกมันอยู่ข้างหลังนะพอบะโอบะมันมานี่เลยอ่ะ
และเดี๋ยวี จะเอาออกมาตะกวด
ประกวด
อ๋อ อ่ะแต่แรกจะเนิบๆก่อนกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบอกไปมาเดี๋ยวอยู่ก่อนอยู่ก่อน
เสียภาพพจน์ตลาดมัน
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนอยู่ท่านี้ลูกไม่ใช่ท่านี้
เขาหมุนข้างบนลูกเขาหมุนข้างบน
หมุนอยู่แค่นี้ อ่ะกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบอกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบอกไปมายกแขนมือแต่ไหลกลางอะไรขึ้นแล้วลงยกแขนมือแต่ไหลกลางแขนขึ้นแล้วลงชูมือต้องหมุนไปรอบตัวเอ้าบะบะโอบะบะโอบะบะโอบะ
ผมจองท่านี้แหละ
บะบะโอบะบะโอบะบะโอบะ
มันไอ้หมุนไอ้หมุนหมุนหมุนเนี่ยไม่เอาเลยอย่างนี้เลยหมุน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 
อ๋อรออย่างนี้เลยแล้วรอบะอย่างเดียว
แต่บะบะโอบ บ่าโอ้ใหญ่เลย
โอเค
อุ้ยตาย
อ่ะ โอเคเนาะ
ไอ้นี่ยังนั่งขำเลยเพลงจบเลยยังนั่งขำเลย
เอา ว่าไงลูกพ่อ มานี่มานี่ ลุกมานี่ ลุกมานี่ไอ้ซับ
นี่คนกำแพงแสนนะ
ลุกมานี่ไอ้ซับปะดน ไอ้คนอะไรชื่อซับปะดน
เฮ้ย นพดล
เอานพดลละ นี่คนที่ไหน
อ่ะ
เป็นคนที่ไหน
กำแพงแสนครับ
เฮ้ยมึงพูดเน่อๆนี่
ไม่ได้
พูดไม่เน่อเขาบอกโน่พูดไม่เน่อเลย
คนกรุงเทพคนกรุงเทพ
คงเทพ
เออ มาไม่ใหม่แล้ว
คงเทพโดยกำเนิดก็กำแพงแสนเลย
ถามมาใหม่ๆถามมาจากไหนกรุงเทพ และที่บ้านอาชีพอะไรเผาข้าวหลามอร่อยด้วยแม่งคุยตั้งแต่วันแรกบอกขอซื้อขอซื้อนะไม่ได้ขอ มันยังไม่มาให้เลย
เวลาเราพูดเนอ นี่ครูเป็นคนครูคนนนท์ นะ
โอ้
ยอม
ย
แพ้มันเลยอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเอา TikTok เอาไปทำ TikTok เลยไหม ไอชุดโกโกวาเนี่ยลบมันทิ้งไป
อ่ะโอเคเดี๋ยวให้ครูออฟต่อเลยนะครับขอบคุณครับ
เอาพอแล้ว
ขอบคุณครับ
พอดี
ดื่มดื่มดื่มเรามาดื่มดื่มนมกันเถอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะดื่มนมเยอะๆร่างกายแข็งแรง คำกริยาครับ
กินครับ
อย่านั่งงงสิลูก
อย่างงครับอย่างงงทำอะไรกับนมครับ
กินครับ กิน
กินกินกินเหล้ามากินกินนมกันเถอะกินแล้วอย่าทำเลอะเทอะกินแล้วอย่าทำเลอะเทอะกินนมเยอะๆร่างกายแข็งแรง ทำอะไรกับนมดีครับ ดังๆลูก สดสดสดเรามาสดสดนมกันเถอะสดแล้วอย่าทำเลอะเทอะสดแล้วอย่าทำเลอะเทอะสดนมเยอะๆร่างกายแข็งแรง ทำอะ
อะไรกับนมดีครับ เมื่อกี้เขาซดไปแล้ว
ดื่มค่ะ
อะไรนะครับ
ค่ะ
ดื่มไปแล้วลูกดื่มไปแล้ว
เอามาทา
กิริยาคำกิริยาลูกคำกิริยาอะไรก็ได้อ่ะ
ทาดูดดื่มดมอะไรพวกนี้
อะไรดีครับ ทำอะไรกับนมดีครับผม
เอาคำสุภาพเอาคำสุภาพ
ตอบไม่ได้เลยทำอะไรกับนมลูกอ่ะ
ดูดครับ
อะไรนะครับ อุ้ยเสียวดูดดูดดูดเล่ามาดูดดูดนมกันเถอะดูดแล้วอย่าทำเลอะเทอะดูดแล้วอย่าทำเลอะเทอะดูดนมเยอะๆร่างกายแข็งแรง ต่อไปครับ ทำอะไรกับนมดีลูก
ดม
อะไรนะครับ อุ้ยรุนแรงตบครับตบตบตบเล่ามาตบตบนมกันเถอะ ตบแล้วอย่าทำเลอะเทอะตบแล้วอย่าทำเลอะเทอะตบนมเยอะๆร่างกายแข็งแรงเอาสุดรอ อะไรนะครับ หัวล้อครับอะไรครับทำอะไรกับนมดีลูก
ทุบครับ
โอ้ยโหดโหดร้ายครับทุบครับทุบทุบทุบเรามาทุบทุบนมกันเถอะทุบแล้วอย่าทำเลอะเทอะทุบแล้วอย่าทำเลอะเทอะทุบนมเยอะๆร่างกายแข็งแรง ได้ครับคุณโจ้ครับจัดให้ครับ จะทำอะไรกับนมครับ ครูเอียวครับ
เลียครับ
อะไรนะ
เลียครับ
โอ้ยเสียวเลียครับเลีย
ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว
เลียเลียเลียเรามาเลียเลียนมกันเถอะ เลียแล้วอย่าทำเลอะเทอะเลียแล้วอย่าทำเลอะเทอะเลียนมเยอะๆร่างกายแข็งแรงเอาเฟชชี่ของเราครับทำอะไรกับนมลูก
บีบค่ะ
บีบบีบบีบแล้วมาบีบบีบนมกันเถอะบีบแล้วอย่าทำเลอะเทอะบีบแล้วอย่าทำเลอะเทอะบีบนมเยอะๆร่างกายแข็งแรงขอผู้ชายอีกคนหนึ่ง
ซอสครับ
อะไรนะครับ ซดไปแล้วลูกซดไปแล้ว ตอนนี้เละหมดแล้วนมอะ
คำครับ
อะไรนะครับ คำคำคำเล่ามาคำคำนมกันเถอะคำแล้วอย่าทำเลอะเทอะคำแล้วอย่าทำเลอะเทอะคำนมเยอะๆร่างกายแข็งแรงอ้าวไดโนเสาร์ผู้เหี่ยวว่าไง
รัก
ให้โลกประจักษ์
ให้โรคประจักษ์
ความรักอันยิ่งใหญ่
ความรักอันยิ่งใหญ่
เนื้อร้องทำนอง
เนื้อร้องทำนอง
เพลงนี้ไม่มีอะไร
เพลงนี้ไม่มีอะไร
เพียงอยากบอกใ
เพียงอยากบอกใ
ห้ทุกคนรักกัน
ห้ทุกคนรักกัน
อีกเที่ยวโอ้เพื่อนรัก
โอ้เพื่อนรัก
วันนี้มาร้องเพลงรัก
วันนี้มาร้องเพลงรัก
ให้โลกประจักษ์
ให้โรคประจักษ์
ความรักอันยิ่งใหญ่
ความรักอันยิ่งใหญ่
เนื้อร้องทำนอง
เนื้อร้องทำนอง
เพลงนี้ไม่มีอะไร
เพลงนี้ไม่มีอะไร
เพียงอยากบอกให้ทุกคนรักกัน
เพียงอยากบอกให้ทุกคนรักกัน
3 4โอ้เพื่อนรัก วันนี้มาร้องเพลงรักปรบมือด้วยลูก ให้โลกประจักษ์ ความรักอันยิ่งใหญ่อ้าว เนื้อร้องทำนองเพลงนี้ไม่มีอะไร เพียงอยากบอกให้ทุกคนรักกันอีกเกี้ยว โอ้เพื่อนรักป๊อบเบอร์วันนี้มาร้องเพลงรัก200คะแนนให้โลกประจักษ์ ความรักอันยิ่งใหญ่ เนื้อร้องทำนองเพลงนี้ไม่มีอะไร เพียงอยากบอกให้ทุกคนรักกัน ทำปากอย่างนี้เป็นไหมลูก อ๋อปวดฟันคนนี้บอกปวดฟันอยู่
โอ้โห
ปวดฟันไม่ต้องทำปากเขาได้ลูกขมิบก้นเอา ขมิบก้นยังดังขนาดนี้เลย อะไรครับ อะไรครับ อ๋อโทรศัพท์อ๋อโอเคครับ ไว้ตรงนั้นละดีแล้วนะครับ จะได้ไม่ต้องเกะกะใครแล้ว เดี๋ยวคนละเพลงลูกคนละเพลงลูกอันนี้โอ้เพื่อนรักไม่ใช่ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมดำเนินการตรงนี้ก่อนนะครับ ได้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกเรียบร้อยแล้วเอาปรบมือให้โรงเรียนสามแยกบางคูรัดนะครับนี่จบการแสดงไปแล้ว นะแก๊งโชว์ของสามแยกเป็นที่เรียบร้อยแล้วผอ.ก็จะขั้น ถ้ามีคำว่ารักให้ทำปาก แบบนี้นะรอบสองนะรอบแรก เดี๋ยวเพลงนี้อ๋อหนูจะแสดงชุดต่อไปใช่ไหมหนูก็เลยร้องเพลงในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวแสดงแล้ว แสดงเพลงนี้ไหม อ๋อโอเคนะเก็บเอาไว้แสดงให้แม่ดูที่บ้านนะครับ ถ้ารอบแรกให้ร้องคำว่ารักนะครับมีคำว่ารักก็ร้องปกติ พอรอบสองให้เปลี่ยนคำว่ารักทำปาก ไม่ต้องเอ่ยคำว่ารักนะครับทำปาก
เปลี่ยนเฉพาะรอบสอง
ใครปวดฟันก็ขมิบก้น อย่างคนเนี้ย3 4โอ้เพื่อนรัก วันนี้มาร้องเพลงรักปรบมือด้วย
ปรบมือด้วยปรบมือด้วย
ให้โลกประจักษ์ ความรักอันยิ่งใหญ่เอ้าเนื้อร้องทำนองเพลงนี้ไม่มีอะไร เพียงอยากบอกให้ทุกคนรักกันเปลี่ยน โอ้เพื่อนรักวันนี้มาร้องเพลง ให้โลกประจักษ์ ความอันยิ่งใหญ่ เนื้อร้องทำนองเพลงนี้ไม่มีอะไร เพียงอยากบอกให้ทุกคนกันไอ้เกี้ยวโอ้เพื่อนรัก วันนี้มาร้องเพลงรักปรบมือครับ ให้โลกประจักษ์ ความรักอันยิ่งใหญ่ เนื้อร้องทำนองเพลงนี้ไม่มีอะไร เพียงอยากบอกให้ ทุกคนรักกันเตรียมพร้อม โอ้เพื่อน วันนี้มาร้องเพลง ให้โลกประจักษ์ ความอันยิ่งใหญ่ เนื้อร้องทำนองเพลงนี้ไม่มีอะไร เพียงอยากบอกให้ทุกคนกัน เอาปรบมือหน่อยโอ้โห เก่งมากนะครับให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะหมดการแสดงยังครับ
ยังเหลือชุดหนึ่งครับ
ยังอีกชุดหนึ่งนะครับโอเค ขอบคุณมากนะครับที่ให้ความร่วมมือขอบใจมากลูก ขอบคุณครับ